สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกจ้าวมวยไทยณประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี เริ่มแข่งขันเที่ยง สิบห้า เป็นต้นไปนะครับจากเวทีมวยสามอ้อมน้อย เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์นี้กันก่อนนะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์ครั้งที่สิบสามเป็นการพบกันระหว่างเหนือดวงวชิรวัฒน์ จะพบกับการจะชัย ที เอ็น Diamond Home ส่วนคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งเจ้าฤทธิ์เสตู่แก้วสำริด จะพบกับมนัสต่อย้ำสวน และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเพชรเมืองศรีที่เด็ดเก้าสิบเก้าจะพบกับเพชรงามชห้าพยัคฆ์นะครับ และคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับเป็นมวยเวทเล็กๆชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์เป็นทางฝั่งพันโทสิทธิ์คุณต้อมทีเคอะไรยนต์จะพบกับเดชยริศสอเดชดำรงนะครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยหูขอแนะนำครับมวยหูจากสิงห์ล็อกสองนะครับให้มากกว่าราคาต่อรองภาคทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สนใจโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด สี่ สาม เจ็ด นะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์ครั้งที่สิบสามนะครับมาดูฝั่งทางด้านเหนือดวงกันก่อนครับเหนือดวงวชิรวัฒน์นะครับนักชกดาวรุ่งวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรมวยจากอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับผลงานฟอร์มหลังของเหนือดวงครับรายนี้มี ชนะที่สามนะครับเจ้าสิงห์พยัคฆ์เกียรติเพชรเดชะ จากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับเคนแจ็คสันมวยไทยนะครับหลังสุดนี้แพ้ที่สองให้กับแซมสันสิงห์บรังทองครับที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อเดือนพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นเจ้าการจะชัยเทียนไดมอนด์โฮมนะครับหรือเจ้ากิติภพหรือเจ้าก้องไกรวิสุทธิรังสีอะคาเดมี่ตัวเดียวกันนะครับนักชกวัยยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรมวยจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผลงานฟอร์มหลังของการจะชัยครับมีชนะที่สี่นะครับเพชรสมเด็จไกรศิลปภพบ็อกซิ่งยิม จากนั้นมาแพ้น็อกที่สามให้กับทองแสนขันป่องเซเว่นฟาร์มนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแพ้น็อกที่สามให้กับเอกพิทักษ์กวยบางคอนแหลมที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนหกเจ็ดที่ผ่านมาและก็หยุดหายเรือสั่งเวียนไป อ่าประมาณหนึ่งนะครับไฟนี้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง คู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเป็นประเภทสดกับเก่านะครับหนุ่มนั่นหนุ่มสดนี่อยู่ทางฝั่งเจ้าเหนือดวงนะครับรุ่นน้องครับเป็นมวยกล้าแรกกล้าชนนะครับบุกบูสู้ดีเตะนำปั้มตีความขยันความพยายามนี่ดูใช้ได้เลยนะครับรายนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าบุญชัยสอบบุญมีฤทธิ์นะครับยังใหม่ๆครับยังไม่กี่ครั้งนะครับแต่เป็นมวยที่สู้ดีนะครับได้สดได้ร่างกายครับแต่ว่าประสบการณ์กระดูกมวยความเก๋าช่วงบินนี่จะดูเป็นรองนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สอบบุญมีฤทธิ์ส่วนผู้ชกเจ้าการจะชัยครับรายนี้เป็นมวยเก่าเกมเตะตั้งขวางคานะครับเก็บกันบางโต้อาวุธมวยดูครบเครื่องคล่องเป็นมวยเก่ามวยเก่าช่วงมานานนะครับได้กระดูกมวยนะครับแล้วก็ได้ช่วงบินเบอร์มวยชื่อมวยชั้นมวยนี่ดูดีมากครับเจ้าการจะชัยแต่ว่าสภาพร่างกายความสดแล้วก็ความต่อเนื่องเนี่ยครับดูจะเป็นรองแล้วช่วงหลังผลงานฟอร์มดูสุดสะดุดนะครับต้นต้นนี้พอได้เวลาโดนบทโดนเบียดแล้วมีเหี่ยวมีแฟบนะครับ เจ้าการจะชัยก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่วิสุทธิรังสีอะคาเดมี่นะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วใกล้เคียงคู่ขี้กันนะครับเปิดหัวคู่แรกประเภทสดกับเก่านะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์นะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วคู่นี้ผมก็ชอบทางฝั่งเจ้าเหนือดวงนะครับรุ่นน้องครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดครับได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายครับแล้วเหนือดวงแกเป็นมวยที่สู้ดีครับมีขึ้นตลอดต้นตัวนี้ดูแล้วอึดอัดหน่อยนะครับแต่พอโดนต่อโดนเบียดเสียดสียืดเยื้อไปแล้วมากยกดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับรวมไปถึงสภาพแวดล้อมบรรยากาศทีมเชียร์ก็ดูดีด้วยคู่หนึ่งของรายการครับออกชำลังฝั่งเจ้าเหนือดวงวชิรวัฒน์มองดูว่าชนะเจ้าการจะชัย ที เอ็น Diamond Home นะครับ มาต่อที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่สองของรายการครับโชว์กันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าฤทธิ์เสตูกันหน่อยครับ ฤทธิ์เสตูแก้วสำริดนะครับหรือเจ้าอิทธิฤทธิ์สิทธิ์คูเดชนะครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของฤทธิ์เสตูครับมีชนะคะแนนเจ้าหลานย่าแก้วกล้วยบางคอนแหลมนะครับที่อ้อมน้อยแล้วก็คว้าแชมป์มวยรอบแปดพระการคาร์บอยช็อตไปครองได้สำเร็จนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับมาแพ้น้องที่สี่ให้กับเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งครับที่อ้อมน้อยหลังจากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับเผด็จศึกต่อย้ำส่วนนะครับที่อยุธยาเมื่อเดือนมีนาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้ครับเป็นมนัสต่อย้ำสวนนะครับหรือเจ้ามนัสสอโชคมีชัยกอจันฮูนีตัวนี้เดียวกันครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมวยจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังของมนัสครับมีชนะคะแนนเจ้าเบอร์หนึ่งสอสระชีพ จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับหลังสุดนี้แพ้น็อกที่สามให้กับเพชรป่าศักดิ์สอสระชีพที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ฟอร์มสดนะครับชนะตลอดเพิ่งสะดุดในครั้งหลังสุดนะครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเป็นประเภทซ้ายกับขวานะครับนอกกับในแข้งกับเข่านะครับมวยทางซ้ายอยู่ทางฝั่งเจ้าฤทธิ์เสตูนะครับหรือเจ้าอิทธิฤทธิ์นะครับรายนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือเชิงดีแข้งวางแม่นซ้ายจัดจ้านนะครับและหลักเหลี่ยมดีด้วยเป็นมวยที่คล่องแคล่วมีความรวดเร็ว ซ้ายนี่ทั้งแถบเลยนะครับแต่ว่าลูกบู๊ลูกดุดันแล้วก็เข่าในนี่จะจะดูเป็นรองนะครับฤทธิ์เสตูนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแก้วสำริดส่วนผู้ชกเจ้ามนัสรายนี้เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าในเหนียวเตะนำปั้มตีบูสู้นะครับก่อนนี้ฟอร์มดีครับชนะตลอดนะครับเพิ่งสะดุดในครั้งหลังสุดเป็นมวยประเภทเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับรายนี้ต้องอัดต้องเบียดต้องชนทะเลาะต้องเกาะให้ได้และให้ทันและสำคัญต้องหาตัวให้เจอนะครับคิดช้าทำช้ายิกยิกยักยักนี่เข้ารองแข่งได้เพราะว่าจังหวะมวยฝีมือเชิงนี่จะดูเป็นรองนะครับมนัสนี่ต้องลุ้นในท้ายลุ้นที่เข่าในไปปลายนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยต่อย้ำส่วนนะครับ คู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วใกล้เคียงคู่คี่กันนะครับอายุอานามดูไล่เลี่ยกันครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันส่วนอาวุธมวยทางมวยนี่คนละสไตล์เลยนะครับประเภทซ้ายกับขวานอกกับในนะครับ บูกับบุญศิลปะประพระกำลังนะครับเมื่อเป็นที่แล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งเจ้าริเสตูนะครับจังหวะมวยดีครับคือแกเป็นประเภทหลบหลีกเก่งนะครับแล้วก็เข้าออกรวดเร็วครับมองว่าเข้าก่อนเห็นตัวก่อนเนื่องจากว่าลิเสตูแกเป็นประเภทเตะซ้ายจิ้มซ้ายนะครับเข้าออกไวแล้วไหวพริบดีด้วยนะครับจังหวะเข้าเบรกเข้าทำแกนี่ออกเป็นชุดเลยนะครับแล้วออกเป็นลูกคู่ด้วยเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับมองว่าเบียดไปเบียดมาเองที่คาดที ยืดเยื้อไปแล้วไม่เหี่ยวไม่แผ่วปะทะกันไปเนี่ยอาวุธมวยดูว่าจะหลากหลายแล้วก็มีเยอะกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับมองที่เจ้าริเสตูแก้วสำริดดูว่าชนะเจ้ามนัสต่อแย้มส่วนนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเพชรเมืองศรีกันก่อนครับเพชรเมืองศรีที่เด็กเก้าสิบเก้านะครับนักชกวัยยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร มวยจากอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรเมืองศรีครับมีชนะที่หนึ่งนะครับเด่นภูไทย เอ็ม ซี Super Leg นะครับในรายการบอลลูปินีจากนั้นมาแพ้น็อกที่หนึ่งครับให้กับอัสดุลาอิมานกาซาลิเอฟนะครับนักชกรัสเซียนะครับในรายการวอลลูปินีและก็หลังสุดนี้สลับมาชกในรูปแบบห้ายกครับยังแจ้งเกิดไม่ได้แพ้คะแนนให้กับวูคองสุเจริญวิทย์ที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนเมษายนหกแปดที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังมีชกสามยกบ้างห้ายกบ้างสับกันไปนะครับส่วนผู้ชกวันนี้เป็นเจ้าเพชรงามชอห้าพยัคฆ์นะครับนักชกวัยสามสิบปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรงามนะครับมีชนะคะแนนไข่หวานเล็กสิทธิพนมทองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปชนะคะแนนเจ้าเทพบุตรเพชรเกียรติเพชรนะครับที่ญี่ปุ่นแล้วก็หลังสุดนี่กลับมาเคลื่อนไหวที่เมืองไทยอีกครั้งนะครับมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าสิงห์ดำสิงห์อาชานะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้า เพชรงามนี่ก็ดูว่าจะ มาชกชกหยุดหยุดแล้วก็มามาหายหายนะครับในรูปแบบของรูปห้ายกก็ดูว่าจะขาดความต่อเนื่องไปนะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เป็นประเภทสดกับเก่านะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนี่อยู่ทางฝั่งเจ้าเพชรเมืองศรีนะครับรุ่นน้องครับเป็นมวยฝีมือเชิงดีนะครับตั้งรับเก็บการดักเตะดักแทงนะครับแล้วก็ดูว่าแข้งจะวางแม่นด้วยนะครับฟอร์มหลังผลงานของเพชรเมืองศรีนี่ดูรูปๆดอนนะครับก็ ดูว่า แหมฟอร์มหลังนี่ก็ดู drop ลงไปนะครับแต่จะได้ในเรื่องของความต่อเนื่องความสม่ำเสมอนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าส่วนคู่ชกเจ้าเพชรงามครับรุ่นพี่เป็นมวยเก่าเกมครับรายนี้ตั้งรับเก็บกันนะครับดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีครับอายุอานามก็สามสิบแล้วแต่เป็นประเภทสามสิบยังแจ๋วนะครับคือกระดูกมวยประสบการณ์สูงนะครับแต่ว่าร่างกายความสดความต่อเนื่องดูเป็นรองแล้วนานๆชกกลางวันทีครับก็ต้องดูว่าเรี่ยวแรงพละกำลังนี่จะคงเส้นคงวาได้ขนาดไหนนะครับเพชรงามนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยชอห้าพยัคฆ์นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่คี่กันนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ประเภทฝีมือครบเครื่องคล่องทั้งคู่เลยนะครับสดกับเก่าครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วคู่นี้ผมบอกชอบทางฝั่งเจ้าเพชรเมืองศรีนะครับรุ่นน้องครับเชิงชกสไตล์ฝีมือคล้ายๆกันครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรเมืองศรีแพ้มั่งชนะมั่งแต่ก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดนะครับความต่อเนื่องนี้ดูว่าจะมีมากกว่านะครับแล้วเกมเบียดเกมปะทะเนี่ยเบียดไปเบียดมาน้องทีพีทีเนี่ยได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายพลักไปแล้วมากยกมองดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับเควกนำรายการครับออกชำลังฝั่งเจ้าเพชรเมืองศรีที่เด็ดเก้าสิบเก้ามองด้วยชนะเจ้าเพชรงามชอห้าพยัคฆ์นะครับ มาถึงคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านพันโทกันก่อนครับพันโท สิทธิ์คุณต้อม ที เค อะไหล่ยนต์หรือพันโท พี เค แสนชัยมวยไทยนะครับนักชกวัยสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรมวยจากอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าพันโทนะครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับจงอังดำสิงห์มาวิน จากนั้นแพ้น้องที่สองให้กับตีเล็กมรมใจเพื่อนหลังสุดนี้แจ้งเกิดได้ครับ ชนะน็อกยกที่ห้านะครับสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะที่ราชดำเนินเมื่อเดือนเมษายนหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับนักชกดาวรุ่งวัยสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร มวยจากอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับผลงานฟอร์มหลังของเดชยฤทธิ์ครับรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะที่สองสายลมสนอาหารปีกไม้จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าคมพีเคแสนชัยหลังสุดนี่ฟอร์มสดต่อเนื่องครับชนะคะแนนเจ้าเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนเมษายนหกแปดที่ผ่านมาช่วงหลังฟอร์มสดฟอร์มดีมากเดชยฤทธิ์ไม่แพ้ใครครับไร้พ่ายชนะมารวดเลยนะครับคู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้เป็นมวยเวทเล็กๆนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเป็นชุดดาวรุ่งต้นกล้าพันดีอนาคตไกลด้วยทั้งคู่เป็นมวยคนละทางครับซ้ายกับขวามวยทางซ้ายอยู่ทางฝั่งเจ้าพันโทนะครับเป็นมวยฝีมือเชิงดีเตะตั้งขวางคาลายนี้ซ้ายทั้งแถบนะครับ ชื่อมวยเบอร์มวยกระดูกการผ่านมวยดีครับพันโทแต่ว่าผลงานฟอร์มหลังนี่ดูจะเป็นรองนะครับก่อนนี้ฟอร์มสะดุดนะครับแต่หลังสุดนี้ก็ได้แจ้งเกิดเอาไว้แล้วพันโทนี่เป็นมวยที่อาวุธดีนะครับแต่ว่าเวลาโดนเบียดโดนเสียดสีไปแล้วปลายๆมีเหี่ยวมีแผ่วนะครับรายนี้ก็เป็นคู่แฝดกับเจ้าพันเอกนะครับเป็นลูกชายของแว่นโคราชพันโทนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ พี เค แสนชัยนะครับ ส่วนผู้ชกเจ้าเดชยฤทธิ์นะครับรายนี้เป็นมวยฝีมือเชิงดีเหมือนกันครับเป็นมวยเตะขวาต่อยขวาเตะตั้งขวางคาดูคล่องแคล่วว่องไวนะครับเป็นมวยที่ทักษะดูดีมากนะครับแต่เวลาโดนเบียดโดนเสียดสีอาการมวยก็ดูว่าจะมีแกว่งแกว่งเหมือนกันนะครับกระดูกมวยนี่จะเป็นรองนะครับเจ้าเดชยฤทธิ์นี่กระดูกมวยประมาณยี่สิบกว่าไฟนะครับขณะที่พันโทนี่ กระดูกมวย หกสิบเจ็ดสิบ ไฟเลยนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามข้อมูลดูเดชยฤทธิ์จะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้เปรียบช่วงชกอยู่เล็กน้อยนะครับฝีมือเชิงชกสไตล์คล้ายๆกันนะครับคู่นี้วัดกันเลยครับระหว่างซ้ายกับขวานะครับคู่ปิดท้ายรายการครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วครับผมบอกชอบทางฝั่งเจ้าพันโทนะครับรุ่นพี่ครับกระดูกดีครับและเป็นมวยฝีมือเชิง ดีด้วยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ ลายนี้หลบหลีกป้องกันตัวเก่งนะครับแข้งซ้ายแกจะวางแม่นนะครับหมัดศอกนี่อันตรายด้วยรุ้นเปลี่ยนเกมได้ตลอดนะครับลูกหนักลูกแรงดูดีครับพันโทมีบู๊มีบุญนะครับเดินได้ถอยเป็นเบียดไปเบียดมายืดเยื้อไปแล้วไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยดูว่าจะคล่องตัวแล้วก็รวดเร็วกว่าคู่ชกนะครับคู่ปิดท้ายรายการครับมองไปที่เจ้าพันโท สิทธิ์คุณต้อมทีเคอะไรยนต์นะครับหรือพีเคแสนชัยมองด้วยชนะเจ้าเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในชอบในศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์ครั้งที่สิบสามนะครับออกชมทางฝั่งเจ้าเหนือดวงวชิรวัฒน์หนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับได้เปรียบในเรื่องของความต่อเนื่องแล้วก็สภาพร่างกายครับมองว่าชนะเจ้าการจะชัย ที เอ็น Diamond Home นะครับส่วนคู่ที่สองนี่ออกชมทางฝั่งเจ้าฤทธิ์เสตุแก้วสำริดนะครับประเภทซ้ายจัดจ้านครับทางมวยดูได้เปรียบเข้าก่อนเห็นตัวก่อนนะครับน่าจะมีจังหวะให้ได้แขบขยายนะครับแล้วหลังนี้ซ้ายหนักแรงด้วยนอกจากแข้งซ้ายที่วางแม่นยังมีหมัดซ้ายศอกซ้ายที่เปลี่ยนเกมได้ด้วยมองว่าชนะเจ้ามานัดต่อย้ำสวนและคู่เอกนำรายการออกชำลังฝั่งเจ้าเพชรเมืองศรีทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับฝีมือเชิงดีทั้งคู่แต่ว่าเพชรเมืองศรีจะได้ในเรื่องของสภาพร่างกายความสดความต่อเนื่องความสม่ำเสมอก็ดูว่าจะมีมากกว่ามองว่าชนะเจ้าเพชรงามชห้าพยัคฆ์ส่วนคู่ปิดท้ายรายการครับฝีมือเชิงดีทั้งคู่ออกชำลังฝั่งเจ้าพันโท สิทธิ์คุณต้อมทีเคอะไรยนต์นะครับตอนนี้เตะซ้ายจิ้มซ้ายซ้ายหนักแรงซ้ายจัดจ้านซ้ายทั้งแถบนะครับแข้งซ้ายวงนอกวางแม่นเข่าในมีจับมีล็อกไล่แขนแทงสู้คู่ขี้สูสีมีเหลี่ยมตัวเกี่ยวหักจับเทให้คู่ชกเสียมเสียทรงก็ดูว่าทำได้ดีนะครับดูว่าจะเก๋ากว่าครับมองว่าชนะเจ้าเดชฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับก็จบเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์นี้แฟนมวยชอบใครชอบมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีคร บ